การช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรม คือสิ่งที่กองทัพไทยปฏิบัติเสมอมา กลับมาพบกับทรายในทัพไทย Today ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งขึ้นที่ไหน กองทัพไทยเล็งเห็นความสำคัญ และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยสงครามหรือความขัดแย้ง โดยปราศจากอคติหรือการแบ่งฝ่าย ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดการปะทะรุนแรงระหว่างกองกำลังชาติพันธุ์กับกองทัพพม่าฝั่งเมืองเมียวดี ประชิดชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ส่งผลให้พลเรือนฝั่งประเทศพม่าอพยพหนีภัยสงคราม ข้ามเข้ามาฝั่งประเทศไทย ยอดรวมราว 3,000 คน และมีผู้อพยพจำนวนไม่น้อยที่ได้รับบาดเจ็บจากภัยการสู้รบ จากเหตุการณ์ดังกล่าวกำลังพลของกองทัพไทยได้ให้ความช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรม โดยไม่แบ่งฝ่าย ทั้งนี้เพื่อการบรรเทาทุกข์และการรักษาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ กองทัพไทย ผู้ที่ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับฝ่ายใด มีความหวังสูงสุด คือการได้เห็นความสงบสุขกลับคืนสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าชอบข้อมูลที่ทรายนำมาฝากนะคะ อย่าลืมกด save เก็บไว้ กดไลค์กด love แล้วก็แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทราย และฝากติดตามใน EP ถัดๆไปด้วยนะคะ